กฎ สิบเจ็ด วินาทีคืออะไรนะคะ เราเข้าใจว่าการพูดซ้ำๆวนไปหรือว่าการที่เราพยายามจะคิดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราปรารถนาต้องการให้นาน สิบเจ็ด วินาทีนะคะ นั่นคือการสั่งจิตนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ มันถูกแค่ครึ่งเดียว เพราะว่ากฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมอะค่ะ คุณจะต้องสั่งจิตหรือคุณจะต้องเห็นภาพนั้น หรือว่าคุณจะต้องโปรแกรมหรือออกคำสั่งด้วยจิตที่บริสุทธิ์นะคะ จิตที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนสั่งเนี่ยนะคะ จะต้องบรรลุธรรมนะคะ เป็นโสดาบันถึงจะมีจิตที่บริสุทธิ์นะคะ คำว่าบริสุทธิ์ในกฎแรงดึงดูดนะคะ หรือว่าบริสุทธิ์ในกฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมหมายถึง จิตที่ไม่สงสัยนะคะ ไม่เคลือบแคลงสงสัยในตัวเองนะคะ ไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อทางมา แล้วก็ไม่สงสัยในผลลัพธ์ สามอย่างนี้นะคะ หนึ่งคือนะคะไม่เคลือบแคลงสงสัยในตัวเองว่าจะทำได้ไหมนะ สองก็คือไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อทางมานะคะ เฮ้ยฉันเชื่อในตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเก่ง ฉัน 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 แต่ไม่มั่นใจว่ามันจะมายังไงนะคะ มันก็จบนะคะ สามก็คือไม่เคลือบแคลงสงสัยในผลลัพธ์ สั่งเองนะคะ จะเอาเดือนละหนึ่งล้านนะคะ สิบล้านอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนสั่งเองนะคะ ส่งไปแล้วนะคะ ก็สงสัยในผลลัพธ์ เอ้ย เดือนละล้านเลยเหรอเรา หรืออะไรประมาณแบบเนี้ยนะคะ สรุปแล้วนะคะ กฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมเนี่ยบอกว่า หากจะสั่งจิตนะคะ หรือว่าโปรแกรมจิต หรืออธิษฐานจิตอะไรก็แล้วแต่ จะต้องใช้จิตที่บริสุทธิ์ สิบเจ็ด วินาทีต้องเป็นจิตที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่ใช่หมดจดจากกิเลสและความทะเยอทะยานนะคะ บางคนสับสนว่า เอ้ย เราอยากได้สิ่งนี้นะคะ สิ่งนั้นแน่วแน่นะคะ อธิษฐานจิตจะเอา แต่บอกว่าให้ทำด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ แค่ความรู้สึกทะยานอยากหรือว่าปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยก็ไม่บริสุทธิ์แล้วนะ นี่คือความขัดแย้งในปัญญาที่ไม่กระจ่างชัดอย่างแท้จริงนะคะ ทุกความปรารถนาของคุณคือความปรารถนาเดียวกับจักรวาลหรือจิตวิญญาณนะคะ ที่อยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว คุณทุกคนมาที่นี่เพื่อแผ่ขยายนะ คุณมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นนะคะ สร้างให้เสร็จนะคะ แล้วก็จากไป สร้างให้เสร็จให้งดงามนะคะ ให้สมกับจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ทิ้งไว้ให้โลกนะคะ ทิ้งไว้ให้ลูกหลานนะ แล้วจากไปอย่างสมศักดิ์ศรี ไม่ใช่ว่า เอ้ย จากไปแล้วเนี่ยเสียดายนะคะ ว่าอะไรที่เราอยากจะทำนะ แต่เรายังไม่ได้ทำนะคะ ฉะนั้นจิตว่างจิตบริสุทธิ์ไม่เคลือบแคลงสงสัยในตัวเอง ไม่เคลือบแคลงสงสัยในทางมา แล้วก็ไม่สงสัยในผลลัพธ์นะคะ สามอย่างนี้นะคะ จึงเรียกว่านะคะ ความปรารถนาที่บริสุทธิ์ และความปรารถนาที่บริสุทธิ์เท่านั้นนะคะ จักรวาล หรือว่าพลังงานต้นกำเนิดนะคะ จะขานตอบค่ะ